สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกลุ่ม Editor นะคะ เรามาพร้อมกับโครงสร้างการจัดวางคณะกรรมการบริหาร และความเสี่ยงในธุรกิจประกันภัย วันนี้คนงานของเราค่ะน้องกวาง รอที่จะให้ข้อมูลงานวิจัยที่เราที่จะนำเสนอในวันนี้เชิญรับชม
สวัสดีค่ะ กลุ่ม Editor นะคะ ดิฉันพีชยาพัฒน์ศรีพนมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงโครงสร้างการจัดวางตำแหน่งคณะกรรมการบริหาร และความเสี่ยงการประกันภัยในธุรกิจกันนะคะ ค่ะสำหรับการวิจัยเพื่อศึกษาผลกระทบของโครงสร้างขององค์การ การจัดวางตำแหน่งคณะกรรมการบริหารที่มีความเสี่ยงในธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ โดยกล่าวถึงพฤติกรรมความเสี่ยงโดยรวมทั้งหมด รวมถึงความเสี่ยงการประกันภัยในการลงทุน การประกันสินทรัพย์ จากข้อมูลหลักฐานต่างๆนะคะ ชี้ให้เห็นว่าบริษัทประกันภัยสามารถลงทุนมีความเสี่ยงน้อยกว่าบริษัทประกันภัยในตลาดหุ้นสำหรับตัวแปรด้านการจัดการตำแหน่งคณะกรรมการบริหาร จะพบว่าตัวแปรบางอย่างในการจัดวางคณะกรรมการบริหาร ไม่เพียงแต่มีผลกระทบเพียงแต่พฤติกรรมความเสี่ยงเท่านั้น แต่ยังมีผลกระทบต่อตัวชี้วัดความเสี่ยงต่างๆ ในลักษณะที่แตกต่างกันไปด้วยนะคะ ดังนั้นการใช้การวัดความเสี่ยงจะได้ผลกระทบที่ดีกว่านั้น เราจะไม่ใช้วิธีใดวิธีหนึ่งเพียงอย่างเดียวนะคะ ในการประเมินคุณภาพของความเสี่ยง เราจะสรุปได้ว่าบริษัทประกันภัยสามารถควบคุมความเสี่ยงโดยรวมทั้งหมดได้ โดยการบริหารการจัดการความเสี่ยงด้านการทำสัญญาประกันภัย การลงทุนและความเสี่ยงในการการลงทุนเพื่อประกันสินทรัพย์ทั้งหมด เราจะบ่งชี้ถึงประวัติความเสี่ยงของประกันภัยเพียงเท่านี้นะคะ และสำหรับวันนี้โครงสร้างการจัดวางตำแหน่งคณะ
เราได้พบกับหญิงงามประจำกลุ่มของเราไปแล้วนะคะน้องกวาง ต่อไปเราจะขอนำเสนอ ภาพเหตุการณ์จำลอง
ท่านคะอันนี้เป็นรายงานจากฝ่ายขายนะคะพอดีมีบริษัทเอ่อเกี่ยวกับผลิตรถยนต์เขาต้องการที่จะมาทำประกันอัคคีภัยกับบริษัทเรา
จะเป็นอย่างไร
เชิญนั่งก่อนครับ
ขอบคุณค่ะ
เอกสารครบหรือเปล่าครับ
คิดว่าน่าจะครบนะคะ
เดี๋ยว จากงบการเงินเนี้ยครับ คุณน่ะนำไปให้ฝ่ายการเงินวิเคราะห์ให้ว่ามีความเสี่ยงในด้านใดบ้างนะครับ
ได้ค่ะ
และเอาเอกสารที่เหลือไปให้แผนก risk เอ่อวิเคราะห์ความเสี่ยงในด้านต่างๆนะครับ
ได้ค่ะ
ช่วงเนี้ยเราต้องเข้มงวดกับการตรวจรับการทำประกันของบริษัทต่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ค่ะ
ครับอ่าเราต้องพิจารณาจากหลายๆด้านนะครับอ่าเพราะว่าเราไม่ควรที่จะให้น้ำหนักกับด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไป
ได้ค่ะ
อืมเพราะอาจจะเป็นผลเสียกับทางบริษัทที่ละเลยด้านใดด้านหนึ่งไปก็ได้
ได้ค่ะโอเคค่ะ
เชิญครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็จะจัดการมาส่งให้ทาง
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเหตุการณ์จำลองที่เราสร้างขึ้น
ทางฝ่าย
จะเห็นได้ว่า ซี อี โอ เขาแบ่งแยกหน้าที่ให้กับพนักงานของเขาเนี่ย เขาจะเน้นในเรื่องของการพิจารณาในหลายๆรูปแบบในการตัดสินใจไม่ใช่วิธีใดวิธีหนึ่ง เพราะฉะนั้นในการปฏิบัติหน้าที่ดำเนินธุรกิจ เราควรจะพิจารณาจากหลายๆวิธีก่อนที่เราจะตัดสินใจในการดำเนินธุรกิจต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ Editor จูอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม ผลงานของพวกเรานะคะ ขอบพระคุณค่ะ ก้มเยอะๆสิ